แดดลมลมตกแล้วเด้อพี่น้องเด้อค่ำละ หยุมแล้วจ้ะ เก็บเด่นตัวเอง กระตา มาเด้อใครมาถือกระตาให้พี่น้องเอ้ย เห็ดก็หลาย อากาศก็เริ่มมืด เป็นดอนเลยพี่น้องเอ้ย ดู ดอกเล็กดอกใหญ่มีหมด เป็นป่าเป็นดงไปนู่น เป็นแพไปเลย ดูดงนี่เถอะพี่น้องเอ้ย เยอะมาก ถ้าดอกแบบนี้ดอกกำลังพอกินนี่ เดินเก็บแล้วเด้อ ย่านคือกันเด้ มืดละ กลัวอะไร กลัวความมืดจ้ะ พอตะวันมันอยู่นู่น เลียดินละ เริ่มมืดโพเพแล้วก็ กลัวคือกัน วันนี้เราเก็บวันเสาร์เด้อ วันที่ 12จ้ะ 12 เดือน 10 คลิปเราจะปล่อยช้าหน่อย เพราะว่าเริ่มต้นฤดูกาลเราปล่อยคลิป เก็บเบอร์รี่อยู่จ้ะ อากาศเริ่มเย็นแล้ว โอ้ย ตรงนี้มาไม่ทัน ดอกสวย กินได้ไหมเนี่ย มันก็คือว่าลาตัวเวียละ ถอนดูขาเขาเด้อ ลักษณะนี้กินไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปถึงบ้านเรามันก็ เนี่ย อันนี้มันถือว่ามันเสียแล้วจ้ะ มันเปื่อยแล้วจ้ะ นั่นแหละถึงบอกว่า ขอโทษขออภัยผิดพลาดประการใดเดี๋ยวจะว่ายายทำไมไม่เอา เอาไปมันก็กินไม่ได้จ้ะ แต่อันนี้ได้ไหม ถ้าเอาไปต้องทำวันนี้เลย ถ้าว่าพรุ่งนี้เปื่อยเลยจ้ะ เนี่ย จับอย่างนี้มือลื่นเพชรเลยเด้อ อุ้ยเสียดายแท้ นี่ก็เหมือนกัน เนี่ยจับอย่างนี้มันลื่นเลยจ้ะ ขอโทษขออภัย ฝังไว้เหมือนเดิม ดอกสวยมาก ปีที่แล้วเอาดอนนี่แหละ เก็บไม่หวาดไม่ไหว อุ๊ยอันนั้นเอาไม่ได้อยู่ติดกับเห็ดพิษ ฝนก็ตกเห็ดก็เยอะ เดินเก็บเอาเด้อ ทำไมถึงบอกว่าเดินเก็บ เดินเก็บมันจะได้ภาพอีกแบบนึง การเก็บภาพมันจะออกมาอีกแบบ มืดแล้วนะจ๊ะ พอยิ่งแต่ค่ำมันก็ยิ่งแต่หนาว มาหาเป้แล้ว เราจะได้ตะพายออกจากป่า เก็บไปด้วย ใครจะมาตะพายเป้หายมาเด้อ นี่จ้ะ ค่ำก็ค่ำอยู่ตรงนี้แหละเอา ขอเดินเก็บเด้อพี่น้องเด้อ เดินเด็ดเอาละ ดอกไหนที่เห็นว่ายายทำไมไม่เอา ยายส่องกล้องใกล้ๆมันเสียเด้อ เอาไม่ได้จ้ะเนี่ย แบบนี้มันก็เอาไม่ได้ มันเป็นเห็ดปลายฤดูแล้วจ้ะ แต่ก็มาสองรอบแล้วเด้ป่านี่ รอบที่สามนี่ มัวแต่ไปป่าอื่น อุ้ยหนาวแทบพี่น้องเอ้ย เสียดายเห็ดแท้ ทำเวลาแล้วจ้ะ สวยๆจ้ะ หยุมเอาหยุมเอาเลยพี่น้องเอ้ย หนาวมาแล้ว หาเห็ดไปขนหัวลุกไปพี่น้องเอ้ย จะไหวไหมนี่ จะได้กระตังเขาไหมนี่ รอยหมีเต็มไปหมด ก็ตัวอิโซยาเลย เนี่ย ไม่ใช่รอยหมีเป็นไปได้ยังไง มันอุ้มหมีเลยพี่น้องเอ้ยนี่น่ะ มันอุ้มอย่างใหญ่เลย มันกินด้วงกินหนอนอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ยายสโหนเอ้ยแกนี่ หาทางกลับบ้านละพี่น้องเอ้ย มาตั้งแต่คลิปที่แล้วนู้น ขนาดอยู่ใกล้ทางรถเนี่ย มันก็ไม่กลัวรถหรอกจ้ะ ฝนก็จะริน เห็ดก็งามอยู่ มาเด้อเก็บด้วยกันสวัสดีค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการเด้อพี่น้องจ้ะ ฝนตกฝนรินก็มาเด้อ สวยอยู่ อุ้ยตึงมา ยวงเลย ได้เห็ดงามๆอยู่ค่ะ โอ้ยหนาวแล้ว เป้ก็นักนักพี่น้องเอ้ย มันถังกว่านะอันนี้ โอ้ย กลับบ้านกันจ้ะ เป้ขึ้นหลังแล้ว เอาเป้ขึ้นหลังได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดินออกป่าด้วยกันจ้ะเก็บไปด้วย คุยกันไปด้วยเด้อ มันไม่มีคนถือกล้องให้มันก็จะเป็นอย่างกันนี่แหละจ้ะ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยเด้อค่ะเด้อ อยู่ปากทางนู้น2 ถังกว่า เกือบ3 ถังอัดแน่นไว้นู่น อ้าวป่านี้ยังไม่ได้เก็บพี่น้องเอาป่านี่ต่อก่อน งกอีเด้อ เป้กันมันอยู่บนหลังนี่แหละ เห็ดเต็มไปหมดนี่ ดึงมาอุ้ยหัวขาดหมด เปื่อยหมดจ้ะ เห็ดมันปลายฤดูแล้ว ฟังเสียงรถเอาเด้อพี่น้องเด้อฟ้ามันเชิงมืด จักจะออกป่าไปทางไหน ไปทางรถไปทางรถใหญ่เอา เดี๋ยวจะหลง เห็ดยังเต็ม เต็มอยู่เลยพี่น้อง เอาเฉพาะอันไหนเอาได้ไปก่อนเด้อ เผื่อพรุ่งนี้ ไปทางอื่น เอาแต่ดอกสวยๆไปกินก่อน เดี๋ยวเอาขากล้องออกก่อน กระเดือกไปด้วย อันนี้เห็ดอะไร เออ กินได้อยู่ กลัวเห็ดพิษจ้ะ ดูช่อนี่ดิ งามมากเลย เอาได้กี่ดอก เอาได้สองดอกจ้ะ ทั้งช่อ อู้ ดอกนี่งามแท้ เก็บขายก็พอได้ค่ากับข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ไปแลกเปลี่ยนซื้อกับข้าวอย่างอื่น เราก็ได้ซื้อกับข้าวอย่างอื่นไป งามๆ ถอนมา ทั้งยวงจ้ะ